สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกลบคูณหารเลขฐานสองกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1. การบวกเลขฐานสอง เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการบวกเลขฐานสองกันนะคะ เลขฐานสองจะประกอบไปด้วยเลข1และเลข0เท่านั้นนะคะ หลักการของเลขฐานสองคือ 1 0บวก0เท่ากับ0 2 0บวก1เท่ากับ1 3 1บวก0เท่ากับ1และ4 1บวก1เท่ากับ1ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1 1 0 0 1 0 0บวก1 1 1 1นะคะ ตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ นำเลข0กับเลข1มาบวกกัน0บวก1ก็จะตรงตามหลักการ0บวก1เท่ากับ1 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1ก็จะเท่ากับ0ทด1อ๋อ ขอโทษค่ะลืมบอกไปว่า หรือ1บวก1ก็จะเท่ากับ0ทดด้วย1ต่อไปนะคะ0บวก1ก็จะได้1นำ1มาบวกกับ1ที่ทดไว้ ก็จะกลายเป็น1บวก1ก็จะเท่ากับ0ทด1แล้วเราก็จะนำ0มาบวกกันกับ1ที่ทดไว้ ก็จะกลายเป็น1แล้วตัวนี้ไม่มีตัวไหนที่มาบวกด้วยเราก็ดึงมันลงมาเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง กำหนดให้โจทย์ 1 0 1 1 0 1 1 0 1 บวก 1 0 1 1 นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ1บวก1เท่ากับ0ทด1แล้วก็0บวก1เท่ากับ1นำ1ไปบวกกับ1ที่ทดไว้ก็จะเป็น1บวก1เท่ากับ0ทด1ต่อไป1บวก1เท่ากับ1นำ1ไปบวกกับที่ทดไว้ก็จะกลายเป็น1บวก1ก็เท่ากับ0ทด1ต่อไป1บวก1เท่ากับ0ทด1 0ทด1เราก็จะทด1ไว้ แล้วนำ0ที่เราได้มาบวกกันกับ1ที่ทดไว้อีกก็จะกลายเป็น1แล้วก็นำเลขถัดไปคือนำ0มาบวกกันกับ1ที่ทดไว้ก็จะกลายเป็น1แล้วต่อไปเราก็ไม่มีตัวไหนบวกด้วยเราก็ชักลงมาเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบ นี่ค่ะการบวกเลขฐาน2นะคะ
2. การลบเลขฐาน2ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับการลบเลขฐาน2นะคะ หลักการของการลบเลขฐาน2จะมีอยู่4หลักการคือ 1 0ลบ0เท่ากับ0 2 1ลบ0เท่ากับ1 3 1ลบ1เท่ากับ0 4 0ลบ1เท่ากับ1ยืม1สำหรับตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1 1 0 1 1 0 1 1 0 1ฐาน2ลบ1 0 1ฐาน2 หลักการลบก็จะเป็น เหมือนเลขฐาน10เลยค่ะ1ลบ1ตามหลักการก็จะเท่ากับ0 0ลบ0ก็จะเท่ากับ0และ1ลบ1ก็จะเท่ากับ0ตัวข้างหน้าไม่มีตัวไหน ที่จะลบด้วยเราก็ดึงลงมาเลยค่ะ ก็จะกลายเป็น1 0 1 1 0 1ฐาน2ค่ะและนี่คือคำตอบของข้อตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะคะ จากโจทย์ให้มาว่า1 0 1 0 1 0 1ฐาน2ลบ1 1 1ฐาน2ข้อนี้จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่ะ1ลบ1ตามหลักการแล้วก็คือ จะเท่ากับ0นะคะก็ใส่0และตัวถัดไปคือ0ลบด้วย1มันลบไม่ได้ค่ะเราต้องไปยืม1ตัวข้างหน้ามาค่ะ1ตัวข้างหน้าก็จะเท่ากับ0แล้วเรา1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น1 1ลบ1ก็จะเท่ากับ0ตัวต่อไป0ลบกับ1ไม่ได้อีก เราก็จะไปยืม0มา แต่0เราก็ ไม่สามารถทำการลบได้อีกเราก็ต้องไปยืม1ตัวข้างหน้ามาอีกค่ะ ก็จะกลายเป็น0แล้วก็จะกลายเป็น0ตัวนี้ตัวที่เรายืมมาแล้ว เรา ไม่ได้มีตัวลบด้วย มันก็จะกลายเป็น0ชัก0ลงมาเลยค่ะ ตัวนี้เรายืมไปแล้วมันก็จะกลายเป็น0ก็ใส่0เลยค่ะ ชักลงมาก็กลายเป็น0แล้วก็1แค่นี้ก็จะตอบแล้วค่ะ นี่คือสำหรับการบวกการลบเลขฐาน2นะคะ
3. การคูณเลขฐานสอง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไป เรามาดูการคูณเลขฐาน2นะคะ เป็นการคูณเลขฐาน2นะคะ หลักการการคูณเลขฐาน2จะมีอยู่4หลักการนะคะ 1 0คูณ0เท่ากับ0 2 0คูณ1เท่ากับ0 3 1คูณ0เท่ากับ0 4 1คูณ1เท่ากับ1นะคะ มาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ โจทย์กำหนดมาให้1001ฐาน2คูณ10ฐาน2เราจะคูณเหมือนเลขฐาน10เลยนะคะ ขั้นตอนแรกตั้งโจทย์ให้ตรงกันค่ะ ฐาน2คูณ10ฐาน2คูณตัวแรกนะคะ0คูณ1เท่ากับ0 0คูณ0เท่ากับ0 0คูณ0เท่ากับ0 0คูณ1ก็เท่ากับ0ค่ะ ต่อไปเรามาคูณตัวเลขตัวที่2นะคะ1คูณ1เท่ากับ1 1คูณ0ได้0 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1ค่ะ แล้วเราจะนำที่เราคูณได้มาบวกกันนะคะ บวกกันด้วยการบวกเลขฐาน2นะคะ ไม่มีตัวบวกเราดึงลงมาเลยค่ะ ก็จะได้0 0บวก1ก็จะได้1 0บวก0ก็จะได้0 0บวก0ได้0แล้วก็ไม่มีตัวบวกด้วยดึงลงมาเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบนะคะ นี่คือคำตอบของตัวอย่างข้อแรกค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ ฐาน2คูณ110ฐาน2 คูณตัวแรกนะคะ0คูณ0ได้0 0 0คูณ1ได้0นะคะ0คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0 0คูณ1ได้0 0คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0นะคะ ตัวเลขตัวต่อไป1คูณ1ได้1นะคะ1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0และ1คูณ1ได้1นะคะ ตัวสุดท้าย1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1นะคะ ต่อไปเราก็จะมาบวกตามเลขฐาน2เลยนะคะ ไม่มีตัวไหนบวกด้วยเราก็ดึงมันลงมาเลยค่ะ ดึงลงมาเลยนะคะก็0 0บวก1ก็จะได้1 0บวก0บวก1ก็จะได้1 0บวก1บวก0ก็จะได้1 0บวก1บวก1ก็จะได้0ทด1 0บวก0บวก1ก็จะได้1 1บวกกับ1ก็จะกลายเป็น0ทด1 1บวก0ก็จะได้1 1บวก1ที่ทดไว้ก็จะกลายเป็น0ทด1แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะกะ1ไม่มีตัวบวกแล้วเราก็บวกกับตัวที่เราทดไว้ก็จะกลายเป็น1บวก1เท่ากับ0ทด1ตัวข้างหน้าไม่มีตัวที่ทดแล้วก็เติมเลยค่ะ จะกลายนี่ก็จะได้คำตอบ ของข้อนี้นะคะ
สุดท้ายการหารเลขฐาน2ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะต่อไปเรามาดูการหารเลขฐาน2นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่า1 1 1 0ฐาน2หาร10ฐาน2นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง ตั้งหารยาวนะคะ ฐาน2เราจะหารเหมือนเลขฐาน10ทั่วไปเลยนะคะ10หาร1ไม่ได้เราก็ต้องเอา10มาหารกับตัวต่อไปนะคะก็จะกลายเป็น10หาร11ก็จะได้10แล้วก็จะได้ลบ ก็จะเหลือ1 10หาร1ไม่ได้เราจะชัก1ลงมานะคะ1ตัวต่อไป ดึงลงมาเลยค่ะ แล้วก็เอา10มาหาร11กลายเป็น1ลบด้วย10ก็จะเหลือ1นะคะ แล้วก็ ดึง0ลงมาเลยค่ะ กลายเป็น10 10 1เป็น10ลบกันเหลือ0คำตอบที่ได้ก็จะ เป็นตัวนี้นะคะ111ฐาน2คำตอบคือ111ฐาน2ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่า100 011ฐาน2หาร101ฐาน2นะคะ ตั้งโจทย์เหมือนเดิมเลยค่ะ หาร100011หาร2 101หาร1ไม่ได้101หาร10ไม่ได้101หาร100ได้จะกลายเป็น1 101นำมาลบกัน ก็จะกลายเป็น1 1แล้วเราก็จะดึง1ลงมาเลยนะคะ ต่อไป101หาร111หารได้ กลายเป็น1ลบ101 ลบกันก็จะได้ 1 0 ชัก 1 ลงมาค่ะ แล้วก็จะนำ 101 ตรงพอดีนะคะ ก็จะกลายเป็น 1 ลบ 101 ลงตัว เท่ากับ 0 ข้อนี้ก็จะตอบ 111 เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบวกลบคูณหารเลขฐานสอง
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ มีสิ่งผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ